ข่าวด่วนครับทุกคน เช้านี้นะครับเป็นภาพที่น่ายินดีออกมาเปิดเผยอีกแล้วครับ ที่ช่องทางของพี่บ่าวโทนนะครับ เรียกได้ว่าเป็นภาพนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพ่อเอกแม่หน่อยนะครับ ถือโฉนดที่ดินครับทุกคนเป็นตราครุฑสีแดงกันเลยทีเดียว และพี่บ่าวโทนนะครับก็ได้มีการเขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่า เห็นภาพนี้แล้วน้ำตาไหลนะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับรู้สึกยังไงบ้าง ทั้งนี้ทั้งนั้นครับทุกคนอันนี้เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้นว่า เอ๊ะ เป็นที่ตรงไหนของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หรือว่าจะเป็นที่บ้านน้องหรือจะเป็นที่ดินที่น้องซื้อมาใหม่นะครับทุกคน อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ ทุกคนอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ถือว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านนะครับมีการแชทไปหาพี่บ่าวโทนพี่บ่าวโทนเนี่ยก็บอกว่าน้องอุ้มอิ่มอยากให้พ่อเอกเปิดเผยเองเพราะฉะนั้นครับทุกคนก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นอะไรยังไงจะเป็นที่ดินของใครนะครับ ซึ่งตอนนี้อุ้มอิ่มก็ถือว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านให้กับทุกคนแล้วนะครับ เพราะว่าทุกคนแชทมากันเยอะมากเลยนะครับ มารอลุ้นครับทุกคนเห็นภาพนี้ก็ มันเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีแล้วนะครับ ทุกคนไม่ว่าโฉนดนั้นเนี่ยจะเป็นที่ดินของใครหรือว่าที่ดินตรงไหนนะครับ เราก็มารอลุ้นกันแล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกความรู้สึกกับทุกคนเนาะคือดีใจนะครับ ดีใจแทนน้องแล้วก็เมื่อเช้านี้พี่บ่าวโทนก็เผยเลยว่าโอ้โห น้ำตาไหลกันเลยทีเดียวครับท่ามกลางแฟนคลับ FC ครับทุกคนที่เข้าไปนะครับแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายนะครับ บางคนก็บอกว่าพี่บ่าวโทนทำไมไม่ชี้แจงรายละเอียดเลยว่าเป็นที่ดินของใครใช่ไหมครับพี่บ่าวโทนก็บอกว่ารอให้เจ้าของที่ดินเนี่ยเขาออกมาเปิดเผยกันดีกว่าครับทุกคนเราอาจจะได้เห็นนะครับพ่อเอกกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ มาพูดนะครับให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับ ได้รับทราบกันนะครับว่าเป็นที่ดินของใครนี่นะครับทุกคนต้องบอกว่าดีใจกับน้องด้วยเนาะไม่แน่นะครับอาจจะเป็นที่บ้านแหละอุ้มอิมคิดว่านะอันนี้คือการคาดเดาของเรา หรือไม่เช่นนั้นก็อาจจะเป็นซื้อที่ระแวกนั้นก็เป็นได้ครับทุกคนแต่ว่าที่บ้านของน้องเนี่ยเรายังไม่เคยเห็นแม่หน่อยเปิดเผยในเรื่องของโฉนดที่ดินเนาะนะครับอันนั้นก็คือแบบเรายังไม่ทราบเลยมันมีเคยมีเรื่องแบบว่าคาราคาซังมาก่อนนะครับ แต่ตอนนี้คือถือว่าเป็นโฉนดที่ดินละเราอุ่นใจแล้วว่าอาจจะเป็นที่ของบ้านน้องนะครับ ทุกคนอาจจะมีการแบบว่าโอนกรรมสิทธิ์อะไรที่แบบถูกต้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มารอลุ้นกันครับทุกคนก็ถือว่าข่าวแรกของวันนี้นะครับโอ้โหเป็นข่าวที่น่ายินดีเลยนะครับ ทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ตอนนี้ก็คืออยู่บ้านนะครับ แล้วก็ไม่แทบจะไม่ได้ไปไหนเลยเนาะทุกคนไปแบบในระแวกนั้นไม่ได้ออกต่างจังหวัดเลยนะครับ เมื่อวานนี้ก็ไปห้างสรรพสินค้าโอ้โหทำเอาห้างแตกกันเลยทีเดียวนะครับ ไปเดินที่ไหนไปโรงพยาบาลนะครับ คุณหมอก็มาขอถ่ายรูปกันเต็มเลยนะครับสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขวัญใจมหาชนตัวจริงนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงพักผ่อนของน้องนะครับ ทุกคนแล้วก็เป็นช่วงที่ต้องบอกว่า หายใจเข้าลึกๆนะครับ แล้วก็ชมความสำเร็จของตัวเองที่บ้านครับทุกคนบรรยากาศพวกเราก็คงได้เห็นไปแล้วนะครับ แม่ลูกที่ต้องบอกว่าใช้ชีวิตแบบบ้านๆสุดๆครับทุกคนมีการหว่านแหนะครับในที่ของตัวเองในบ้านของตัวเอง นี่แหละครับทุกคนบ้านของเราเนี่ยมีความสุขที่สุดแล้วคือไม่ต้องไปไหนไกลเลยนะครับ ทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะคือมีแต่เรื่องราวที่น่ายินดีทุกคนเอาจริงนะ ตั้งแต่รู้จักน้องมาเนี่ยนะครับ คือมีแต่เรื่องราวที่น่ายินดีทั้งนั้นเลยอุ้มอิ้มยังไม่เคยเห็นแบบว่ามีวันไหนที่ไม่มีเรื่องราวที่ไม่ดีเลยสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะเกิดมาเพื่อเป็นความสุขของ FC แฟนคลับจริงๆนะครับ วันนี้อุ้มอิ้มก็เลยเอาภาพนะครับของพ่อเอกแม่หน่อยนะครับแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งที่แบบมีแต่รอยยิ้มเลยดูทุกคนดูรอยยิ้มแม่หน่อยสิครับ มีแต่ความสุขเลย รอยยิ้มพ่อเอกรอยยิ้มอุ๋งอิ๋งครับทุกคนคือพ่อเอกเป็นคนที่ไม่ค่อยออกกล้องเนาะคือแต่ว่าพ่อเอกอะบางทีแบบ พอเราได้ไปเจอตัวจริง ๆ แล้วอะพ่อเอกเป็นคนที่มีหน้าตาแบบที่มีความสุขนะครับ ทุกคนเนาะทุกวันนี้คือแบบ มันสำเร็จแล้วนะครับ อย่างพ่อเอกเนี่ยเคยพูดเอาไว้เสมอว่าไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยนะครับจากคนบ้านๆนะครับ จะมาถึงทุกวันนี้เนาะทุกคนก็ถือว่าลูกสาวพาปัง ลูกสาวพาดังจริงๆครับทุกคนแล้วก็วันนี้เขามีบ้าน มีที่ดิน มีรถแล้วนะครับ แล้วก็เป็นระยะเวลาที่ไม่นานนะทุกคนอุ๋งอิ๋งคือสุดยอดมากๆนะครับ เหมือนคำที่น้องพูดเอาไว้ไม่มีผิดเลยว่า จะพาวงดังขึ้นนะครับ จะพา ชีวิตของครอบครัวเนี่ยดีขึ้น และทุกวันนี้นะครับทุกคนน้องก็ยังเขียนแคปชั่นนะครับเอาไว้บน Facebook ส่วนตัวบอกว่าสู้เพื่อครอบครัวอยู่เลยนะครับ ทุกคนยังไม่ได้เปลี่ยนนะ ก็ถือว่าน้องเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับ ก็สู้เพื่อครอบครัวจริง ๆนะครับ มีทุกวันนี้ได้ก็เพราะความมุ่งมั่นของน้องเองครับทุกคน แล้วก็อย่างที่บอกว่าพ่อเอกแม่หน่อยนะครับ ทุกวันนี้เขาทำเพื่อลูกเต็มที่ครับทุกคนในการเดินทาง หรือแม้กระทั่งการทำอะไรต่างๆ แม่หน่อยพ่อเอกคือโอ้โหอยากให้ทุกคนไปเห็นนะครับ แต่ละวันเนี่ยเขาแทบจะไม่ว่างกันเลยนะครับ ทุกคนแม่หน่อยนั่งแบบโอ้โหทำอะไรนะครับ อย่างพ่อเอกเองเนี่ยก็โอ้โหนะครับขับรถทุกวันจริงๆ เราก็เลยถามว่าพ่อเอกเหนื่อยไหมนะครับกับการขับรถทุกๆ วันให้กับลูกสาวเนี่ยพ่อเอกก็บอกว่าเหนื่อย แต่ก็สู้นะครับเพื่อลูกสาวนั่นเองเนาะเพื่อครอบครัวนะครับทุกคนก็ถือว่าวันนี้เขาประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ในเรื่องของหน้าที่การงานต่างๆ ครับทุกคนก็ดีใจด้วยจริง ๆ แล้วก็วันนี้แค่เผยภาพนะครับ เผยภาพที่ดินเนี่ยเราก็โอ้โหเดากันแล้วว่าต้องเป็นที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแน่นอนเลยนะครับ ทุกคนเป็นภาพที่ปริศนาแล้วก็แฟนคลับคือทักมาเต็มเลยนะครับ วันนี้อิมก็มีโอกาสได้ถามพี่บ่าวโทนพี่บ่าวโทนก็บอกว่าน้องอิมคะอย่าเพิ่งข่าวด่วนจริง ๆ ค่ะนะฮะก็คือบอกว่าให้เราเนี่ยรอพ่อเอกออกมาพูดก่อน วันนี้ก็เลยเอาภาพนะครับที่ ทุกคนเนี่ยต้องได้ลุ้นแน่นอนมาฝากทุกคนก่อนนะครับ ก็ รอนะครับทุกคนคิดว่าไม่เกินวันนี้แหละพ่อเอกเนี่ยก็น่าจะได้มีการนะครับ ถ่ายให้พวกเราได้ดูแล้วก็มีการพูดคุยนะครับ ว่าสรุปแล้วเป็นที่ของใครนะ เชื่อว่าวันนี้เผยภาพนี้ออกมาแล้วนะครับ แฟนคลับ FC เนี่ยอยากรู้อยากทราบอยากเห็นแน่นอนเนาะด้วยความรักด้วยพลังรักของทุกคนเนาะที่ทำให้น้องมีวันนี้ครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นบ้านเอง หรือแม้กระทั่งรถเองอะไรแบบนี้ก็เป็นจากพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนาะที่เหมือนกับว่ามีการรวมพลังให้กับน้อง ถือว่าเป็นบ้านห่อฝันของจริงนะครับ ทุกคนห่อฝันมาหลังห้านจนได้บ้านจนได้รถจริงๆนะสำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับ ทุกคนดีใจกับความสำเร็จของน้องแล้วก็ครอบครัวด้วยนั่นเองครับ แล้วก็วันนี้ครับทุกคนต้องบอกว่าน่าจะเป็นบรรยากาศที่น้องเนี่ยอยู่บ้านนะครับ แล้วก็คงไม่ได้ไปไหนเนาะวันนี้ก็น่าจะพักผ่อนอยู่บ้านครับทุกคนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นน้องเดินสายปิดฤดูกาลที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นการแบบว่าไปเล่นผับต่อเลยนะ จากกระแสอุ๋งอิ๋งที่เปรี้ยงปังจริงๆนะครับ แต่ปีนี้ก็ถือว่าเปรี้ยงเหมือนกัน แต่ว่าเป็นโอกาสที่น้องได้พักผ่อนกับครอบครัว อันนี้ดีใจมากๆเลยนะ เราเห็นโอกาสที่น้องเนี่ยจะได้พักผ่อนนะครับ ปกติเราจะเห็นน้องแบบไม่เคยขาด ไม่เคยลา ไม่เคยมาสายเลยนะครับเนาะก็ ครั้งนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่าน้องแบบนะครับได้พักผ่อนกับครอบครัวจริงๆนะครับ ก็ขอให้น้องพักผ่อนให้เต็มที่นะที่บ้านหนองคู ตอนนี้ก็จะเป็นข่าวทางบ้านหนองคูซะส่วนใหญ่นะครับสำหรับอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็คือเราโฟกัสช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นหลักเลย เพราะว่ามีช่องทางมีทีมหลังบ้านแล้วก็ทีมงานของพ่อเอกแม่หน่อยครับที่ได้มีการถ่ายทำให้พวกเราได้ดูกันนะครับทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนทายมากันได้ครับว่าที่ดินนี้เป็นที่ดินตรงไหนนะครับ ใครที่ทราบนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้ แต่ตอนนี้อิมก็คือรู้ข้อมูลมาเท่านี้จริง ๆ จากทางด้านพี่บ่าวโทนนะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้อิมข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ ต่อจากนี้ครับ